ประธานในพิธีเปิดงานโดยการแสดงพลังขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีของคนไทยเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ขอเสียงนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1 และบัดนี้งานนิทรรศการนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ SME และ
12 ปีแล้วไปแพร่หลายแค่ไหน 51 แล้ว 51 เพิ่มมาได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนช่วยกัน แต่ความสำคัญคือรัฐบาลต้องดูทุกอัน สร้าง ความภูมิคุ้มกันใช่ไหม แล้วสอนเขายัง
ถ้าเป็นพวกสีที่ทำสีเนี่ยได้ค่ะ ก็คือเทียบสีในระดับของโลกนะคะ
แล้วขายใคร
ตอนนี้ มี
เริ่มต้นได้ใช่ไหมได้เล่นวีด้วยป่ะ ไม่เล่นวีนะจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยไหมเอาเข้าระบบ มันได้ส่งเสริมได้นะ
ที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนของเลือดนะ
ที่โครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงบางดะครับแล้วก็ หลังจากนี้เมื่อสำเร็จแล้วก็โครงการหลวงก็จะ ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านใช้ต่อเพื่อ
ขายได้บางอย่างขายข้างนอก ไม่ได้ขายใช้ธุรกิจใน ก็ทำไมไม่ทำขายแล้ว ตัวจะทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันขายได้ราคาแต่สมมติว่าที่เรามาตรฐานได้มาตรฐานของใคร
การรถไฟประเทศไทย
ประเทศไทยแล้วประเทศอื่นนะ
ประเทศอื่นก็ทดสอบได้
คุณภาพ มัน เกณฑ์มาตรฐานมันเท่ากันไหม202 ล้านมันเดือดร้อนแต่ทำไม่ได้ แล้วบอกน้ำไม่พอใช้ไม่ทำจะทำยังไงต้นทางไม่ทำปักเสาไฟไม่ทำทำรางไฟก็ไม่ทำมันจะเกิดได้ไหมล่ะตรงนี้
ก่อนถึงทาง
ต้องเป็นใหม่นะฝากไว้นะ
ทางออสเตรเลีย660,000ท่อน้ำก็เตรียมตัวที่ว่าจะรองรับ
เดี๋ยว
แล้วก็ตัวที่ติดตั้งไว้โชว์จริงตัวที่จะเป็นตัวสแกนสัปดาห์สำหรับทางรถไฟทั่วไป
ดีอ่ะดี อันนี้5 ล้านกว่าใช่ไหมเวลาไปนี่ฟันใช่ไหมไปฟันปาก5 ล้านอันนี้เท่าไหร่5 บาท
ท่านครับน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตน์มาต่อเนื่องมา3 ปีแล้วครับท่านครับ
อันไหนทำแล้ว
อันนี้ทำแล้วครับน้อมเกล้าถวายมาต่อเนื่องเป็นปีที่3ครับท่านครับเรื่องที่
เพิ่มกัน10 บาท 20 บาท 50 บาทค่าของ เหมือนเอาของมา renovate ใหม่เป็นวิวใหม่ใช่ไหม ที่ฝรั่งเศสเขาทำแบบนี้นะ เขาไปเก็บขยะมาทั้งหมดเครื่องไฟฟ้ามีคนขายมาได้เท่าไหร่มาถึงเขามีศูนย์อย่างเงี้ยนั่ง เนี่ยผลิตอย่างเดียวมาแลกของไปขาย รวยเละ เอาจับเวลามันตีกันทะเลาะกันสร้างประโยชน์ดีกว่า นะแว้นเวิร์นใช่ไหมเด็กแว้นเป็นป่ะ ไม่เป็นตายพ่อแม่เสียใจมอไซค์เสียผ่อนบ้านมอไซค์ไม่เสร็จเลยไหน
เราก็ทำโครงการธนาคารน้ำมันครับ4 ขวดแลก1 ขวดน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว4 ขวด มาแลกน้ำมันพืชใหม่ได้1 ขวด
แล้วมีคนมาแลกเยอะไหม
ก็ตอนนี้ก็พยายามไปติดตั้งตามเทศบาลอบตโรงเรียน
เอาเลย
มีวินัยไปใช่ไหม
แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยโดยผ่าน Google
ไหนกดให้ดูดิ สมมุติเราจะไป ในกรุงเทพที่อื่นลองดูที่กดที่ลูก
นี่วัดเบญจนะคะ อันนี้วัดภูมินทร์ที่จังหวัดน่าน
แต่ไปว่าไหนเข้าไปที่ มันจะขึ้นหมดใช่ไหม
ค่ะ
มีครบทุกที่หรือยัง
มีครบทุกที่แล้วค่ะแต่หลังจากนี้เนี่ยเขาจะเริ่มเข้าไปถ่ายข้างในด้วยถ้าเกิดสถานที่เขายอมให้เข้าไปถ่ายก็
เอางี้ดิ ไหนๆเราก็ทำอยู่แล้วไปลองทำอีกอันก็คือว่า ยุคของประเทศไทยมีกี่ยุค ใช่ไหม ทวารวดีสุโขทัยอยุธยาธนบุรีกรุงเทพ เราเนี่ยสร้างยุคไหนมันศิลปะยุคไหนแล้วท่านทำเป็นกลุ่มเนี่ยไอ้นี่อยู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้คนจะได้สนใจเนี่ยประเทศไทยที่ผ่านมาสร้างประวัติศาสตร์คนจะได้สนใจใช่ไหมอย่างนี้มันก็จะ เข้าใจป่ะ
หนังไทย
เพราะว่ามันต้องสร้างการรับรู้ว่ามันเป็นประโยชน์มันต้องยังไงบางทีคนไม่จำเป็นเนี่ยใช่ไหม
ซื้อไปใช้ ใช่ ครับแล้วก็วัดได้
ใช้กระเป๋าหนังนะคะใช้กระเป๋าจาก
เอาอะไรนะ ที่หนังกับอะไร
ถุง
นี่นะถุงนี่นะ
ถุงปุ๋ยไง
แล้วเอา
ถุงปุ๋ยถุงข้าวค่ะใช่
คือเพิ่มวัสดุเหลือใช้หมดเลยนะ
ค่ะ
จ้ะจะใช้หนังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ดีกี่
ขายได้ขายได้แพงด้วยนะคะท่าน ที่ไปนี่ก็2,000 กว่าบาท
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากยางในรถยนต์ที่ใช้งาน
ขายดีไหม
ขายดีครับ
อันเท่าไหร่
อันนี้ 1,800 บาทครับ
ขายที่ไหน
ตลาดญี่ปุ่นเป็นตลาดหลักครับ
เดือนหนึ่งส่งเท่าไหร่
ประมาณ 500 ถึง 1,000 ชิ้นครับ
500 ถึง 1,000 ชิ้นได้เงินเท่าไหร่
ก็ประมาณ 3
หักต้นทุนแล้วกำไรเท่าไหร่
ใคร
ค่ะ
ซื้อมาจากไหนจ๊ะ
ตัวนี้ซื้อมาจากส่วนหนึ่งวัตถุดิบมาจาก เป็นเกษตรกรชาวบ้านเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งมันจะมีมันสำปะหลังและ ไม้ไผ่อะค่ะ ค่ะ
ตกลงซื้อเกษตรกรซื้อในประเทศหมดใช่ไหม
ใช่วัตถุดิบทุกอย่างในประเทศหมดเลยค่ะ
เหรอ